สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทรนนทภาครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านติมมะพร้าวอ่อนไอศครีมไอติมมะพร้าวอ่อน นี่ครับพ่อทำให้ผมอันนึง นะ อันนี้เนาะที่ผมสั่งไว้ใช่ไหม
ครับผม
อันนี้ราคาเท่าไหร่พ่อ
สามสิบห้าบาทครับ
สามสิบห้าบาทในร้านเราเปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันครับหยุดวันจันทร์ครับ
เปิดทุกวัน หยุดวันจันทร์เนาะ
ครับผม
อ่าแล้วก็วันที่มีธุระ
ครับผม
โอเคครับร้านเราอยู่ในปั๊มปตท คลองน้ำไหลเปิด
ปตทคลองน้ำไหลครับ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่แปดโมง ถึงห้าโมงครับ
แปดโมงถึงห้าโมงอ่ะแล้วเรามาดูว่า มันมีอะไรใส่มะพร้าวแล้วก็มีอะไรบ้างอะลูกเกดแล้วก็อะไรบ้างนะพ่อ
ครับแต่มันมีมันขนมปังวุ้นมะพร้าว
มัน อ่าอ่านี่นะ
ครับข้าวเหนีข้าวเหนียว
ติมมะพร้าวอ่อนมีระบบสแกน นี่นะครับติมมะพร้าวอ่อน หอมกลิ่นกะทิ หวานมันอร่อย
ครับ
ติมมะพร้าวอ่อนเบอร์ศูนย์ เก้าหกหกหกห้าเก้าหนึ่งเก้าสอง นี่นะครับ ท่านที่จะจัดงานสังสรรค์หรืองานเลี้ยงหรือทำบุญเวลามีเทศกาลจะเหมาก็ได้ใช่ไหมพ่อ
ครับผม
มีเหมาด้วยนะ
ครับผม
อ่ามาเหมาไปได้เลยนะเหมาไปทำบุญหรือเหมาไปเลี้ยงแขกนะครับได้นะครับ
ได้เลยครับ
ติมมะพร้าวอ่อน นะครับ นะครับ บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ อ่าเสร็จแล้วนะพ่อนะ
ครับ
วันนี้เราก็ทำคลิปสั้นๆนะครับเราสะดุดตาติมมะพร้าวอ่อนอยู่ภายใน บริเวณปั๊มปตทคลองน้ำไหลครับ น่าทานมากๆไปเดี๋ยวเราไปทานที่โต๊ะกันครับ โอเค อ่าพ่อฝากร้านอีกหน่อย
ฝากร้านนะครับถ้าไอติมมะพร้าวอ่อน ที่ปตทคลองน้ำไหลเปิดทุกวันครับหยุดเฉพาะหยุดวันจันทร์ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับพ่อครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญนะครับถ้ายังไงก็เชิญนะครับ
ครับผม แน่
จะทำช่องด้วยเหรอครับ
<laughs> เรามาดูหนุ่มๆครับสั่งไอศกรีม ไอติมมะพร้าวอ่อนพ่อกำลังทำ
ผมมากินทุกวันครับ
กินบ่อยไหมลูก
บ่อยครับ
มาบ่อยนะอร่อย
อร่อยครับ
อร่อยอร่อย
ยังไงก็ ขอบคุณมากครับ
จานก็สั่งแล้ววางอยู่บนโต๊ะ สั่งไปกินแล้ว ต้องชิมก่อน หมดเกลี้ยง กินอร่อย